โอเคนะครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม Minecraft orespawn นะครับผมซึ่ง part นี้ก็ผมอัดต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับไม่เชิงสิผมไปหาแร่มาเพิ่มครับแล้วก็อัดต่อกันเลยนะครับผมโอเคครับซึ่งแร่ที่ผมหามาเพิ่มนะครับนั่นก็คือ นี่ครับผมใช้เอ็กซเรย์หามาช่วยนะครับผมได้แร่ยูเรเนียมครับผมนะได้มา61ชิ้นครับก็เยอะพอตัวอยู่เหมือนกันครับผมแล้วก็ได้ไทเทเนียมมา49ชิ้นครับผมโอเคแล้วก็ได้ amethyst มานะครับผมถามว่าขุดมาทำไมครับผมเอามาเพื่อให้อะไรวะ <laughs> ลืมผมเอามาไว้นะครับเพื่อให้ทำชุดเกราะนะครับผมโอเคครับแล้วก็หินมากมายครับ <laughs> หินโคตรเยอะนะครับผมที่จริงมันได้เยอะกว่านี้ครับแต่ว่าของในตัวมันเต็มก่อนนะครับหินนี่บอกเลยครับเยอะมากๆนะครับผมขุดได้มาครับโอเคครับผมแล้วผมก็ได้โคมาเพิ่มเล็กน้อยครับโอเคไปขุดมาเมื่อกี้ครับ แล้วนี่ครับเป็น ไทเทเนียมครับผมที่ผมมีอยู่แล้วนะครับขุดได้จาก part ที่แล้วนะครับผมโอเคครับผมซึ่ง part นี้ครับตามที่เราสัญญากันเอาไว้นะครับว่าเราจะไปหา girlfriend นะครับแล้วก็ทำ ของ ultimate นะครับผมนี่ The Bow ultimate ครับผมใช้ string ครับ string เป็นใยแมงมุมครับผมเดี๋ยวนะผมขอเผาแร่ก่อนยังไม่เผาเลยนะฮะเผาแป๊บเผาแป๊บ เดี๋ยวนะเอาแร่มาก่อนดิเอาแร่มาก่อนเอาแร่มาก่อนนะครับโอเคเผาแป๊บนะครับ โอเคครับผมมา <laughs> เมื่อกี้มันค้างๆแหลกๆครับผมโอเคมาต่อครับมาเผาแร่ไปครับยูเรเนียมกับไทเทเนียมนะครับโอเค เดี๋ยวนะทำไมมันมืดๆหน้าจอมืดๆมนๆโอเคครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอดีช่วงนี้ว่างเยอะครับอัดต่อกัน 4-5 part ฮะตอนนี้ <laughs> โอเค ผมจะทำอะไรดีวะระหว่างรอนเผาผมไปหาวัตถุดิบดีกว่าไหมวัตถุดิบเหรอ ต้องใช้ string ใช่ปะ โอเคเราไปหาแมงมุมกันดีกว่าครับแมงมุมตอนนี้มันก็มืดแล้วนะครับผมโอเคผมจะไปหาแมงมุมด้วยละกันครับแมงมุมจ้าอยู่ไหนเนาะโอเคบินไหมเราจะบินไหมเราต้องมีการบินไหม บินหน่อยก็ดีครับ fairy อยู่ไหนวะ fairy ตัวโปรดเราครับ <laughs> ตัวโปรดนะครับผมโอเค fairy นะครับเลือดอ๋อเลือดมันเยอะดีครับ fairy โอเค แมงมุมแถวนี้มีไหมหนอแมงมุมจ๋าไว้ตัวอะไรวะเนี่ย butterfly โอเคครับหาแมงมุมกันต่อไปครับนั่นมัน skeleton เนี่ยมันเท่ดีครับดูดิ skill มีแบบ มีที่เก็บธนูด้วยครับโอเคฆ่าแป๊บ นะครับผมโอเคครับมาตอนนี้เริ่มจะพอแล้วครับอัดยาวนะครับอัดต่อกัน 4-5 part แล้วครับผมโอเคครับ แมงมุมไม่เจอแมงมุมเลยวะครับกำไอ้บ้าแมงมุม มาแล้ว <laughs> มาแล้วครับแมงมุมไม่เจอเลยนะครับแมงมุมจ๋าอยู่ไหนหนอกำไม่เจอเลยเหรอจริงดิ ชิบหายนะครับผมแมงมุม โอเคครับบินไปด้านนู้นกันผมไม่อยากเข้าป่าเข้าไปแล้วมันเจอแต่พวกเอ้ยเดี๋ยวอย่างแมงมุมจำได้นั่นไงอ๋อเกือบไปไกลซะแล้วนะครับดีนะคิดออกนะครับผมนี่ไงเจอแล้วครับไอเยแมงมุมนะครับผมโอเคปึ๊บนะครับมาตัดแป๊บ <laughs> กับผมใยแมงมุมต้องใช้ แป๊บนึงนะครับผมขอเปิดดูก่อนนะครับโอปุ่ม O Ultimate นะครับไหนดูดิ ใช้โอเค3ชิ้นก็พอครับไม่ต้องใช้เยอะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บปึ๊บอ่ะพอเลยครับผมได้มา5ชิ้นก็เพียงพอแล้วนะครับต่อไปก็เหลือแค่รอมันเผาเสร็จนะครับผมกับร่างเดิมแป๊บร่างเดิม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 เฮ้ย skeleton ว่ะ เฮ้ย skeleton ว่ะอยากลองอยากลองแมวติ้งเท่เช็ดเด้ม skeleton ใส่ชุดเกราะนะครับผมโอเคกลับอ่ะปึ๊บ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 เดี๋ยวไปหาก่อนครับไปหาก่อนชึบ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 จะบอกไปว่า ไทเทเนียมผมพอแล้วนะครับผมโอเคปึ๊บปึ๊บเอามาครับแล้วก็ string ครับรอยูเรเนียมเผาแล้วกันครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ string ยูเรเนียมปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับแม่ โอเคแล้วก็วางมันวางไงวะต้องใช้เหล็กด้วยใช่ไหมเหล็ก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 กำผมแทบไม่ได้ขุดเหล็กมาเพิ่มเลยครับไม่ค่อยสนใจเหล็กนะครับผมเหล็กโอ้โหขุดมาน้อยมากเลยว่ะ <laughs> แทบไม่ได้ขุดมาเพิ่มเลยครับเหล็กโอเคขออภัยครับน่าจะพออยู่หรอกมั้งครับโอ้โหกำเลยครับโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาเพิ่มก็ได้ครับเหล็กเหล็กอ่ะครับแป๊บชึบชึบมาเลยปึ๊บไอ้บราวางสลับกันมา The Ultimate Bro ครับผมเนี่ย buff อะไรวะ Power Flame Plus โอเค Infinity ด้วยเจ๋งนะฮะปัญหาคือลูกธนูอยู่ไหนกำแล้วลูกธนูไม่มีมาแล้วนะครับไม่มีลูกธนูไอ้บ้าเอ้ยทำธนูแต่ไม่มีลูกธนูเจริญพรเนี่ยครับโอ้โหไปหาธนูแป๊บจังหวะนี้นะครับทำไมรู้สึกเกมแหลกๆมันโหลดอะไรหรือเปล่าโอเคแป๊บนึงนะครับผมขอเช็คอะไรนิดนึงนะฮะ โอเคกลับมาต่อแล้วครับเมื่อกี้รันโปรแกรมอะไรไม่รู้ครับมาเรามาดูไอ้ Ultimate กันบ้างดีกว่าครับ Ultimate Brown มี power 5ครับผมยิงแรงขึ้น5ครับแล้วก็ไฟ3มาพัด2ครับผมเป็น พัดจะเป็นประมาณว่าแบบกระเด็นไกลอะไรประมาณนั้นมันครับเป็นต่อย <laughs> แปลตามตรงคือต่อยครับผมแล้วก็ Infinity ครับมา ตอนนี้มันก็มืดๆอยู่ครับผมจะไปหา skeleton ครับผมต้องการลูกธนูครับ skeleton จ้านายอยู่ไหนนะฮะผมโอเคหา skele แป๊บเดี๋ยวนะแปลงร่างเอา fairy มาก่อน fairy โอเคฮะผมจะไปหา skele ครับผม skele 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 นะครับโอเคเอ้ยตกอีกแล้วทุกครั้งที่แปลงร่างเลยนะครับต้องตกลงมาหนึ่งทีครับผมโอเค skele จ๋า skele ไม่เจอเลยว่ะครับ <laughs> เอ้ยตรงนู้นน่าจะมีเว้ยมันสว่างดี <laughs> สว่างจะมีไหมเนี่ยโอ้ยไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ๋ยโอเคนะเดี๋ยวนั่นไงนั่นไงใช่ป่ะนั่นใช่ไหมเนาะใช่ไหมนั่นนายคือ skeleton ใช่ไหมใช่ไหมตอบมา drop ไหมหนอไม่ drop ไปครับ skele โอ้ย drop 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 แม่จับแมว โอเคผมได้มานะครับbow นะครับผมเรามาลอง The Ultimate Bow กันเอ้ย The Ultimate Bow กันบ้างดีกว่าครับมาชึบปึ๊บปึ้งกำยิงเกิร์ลเฟรนไม่ได้ไอ้บ้ามันตั้งไว้แล้วนะครับเราไปยิงใครดีครับเราไปยิงผึ้งดีกว่าไหมไปยิงผึ้งเอ้ยมันผีเสื้อชิงเรียบร้อยนะครับโอเค ทดสอบความแม่นทึบเอ้ยโห เฮ้ยท่านผู้ชมครับคลิกครั้งเดียวมันก็ยิงได้ว่ะเนี่ย โอ้โหยิงรัวๆเลย นะครับผมโอเคแสดงว่าเราไม่ต้องกดค้างครับผมเพื่อยิงครับแต่ว่าเราคลิกครั้งเดียวก็ได้ครับผมโอ้โห เจ๋งอยู่ครับเจ๋งอยู่ ใช้ได้นะครับโอเคเราจะไปหาเอ้ยเดี๋ยว ตรงนี้มันมีแร่อยู่เรามาขุดแร่หน่อยไหมแร่อะไรตรงนี้ อ๋อเป็นแร่ทองเหรอไม่เอาแล้วไม่เอาไม่ต้องการแร่ทองครับแร่ทองโอเคเราไปยิงผีเสื้อกันหน่อยไหมเราไปยิงผีเสื้อดูครับผีเสื้อ ตรงนี้เราเอ้ยไม่ใช่ผีเสื้อเดี๋ยวผึ้ง ตรงนี้เราอ๋อตรงนี้เราพัง spawn ไปแล้วครับตรงไหนวะที่เรายังไม่พัง spawn ด้านนู้นไปครับที่เรายังไม่พัง spawn นะครับโอเคได้ไงครับด้านนู้นนะครับผมโอเค เราไปยิงผีเสื้อกันหน่อยดีกว่าครับไม่ใช่ไอ้บ้าผึ้งดิว่าพูดผิดตลอดเลยนะครับหลอน โอเคมา อัดยาวนานเกินครับโอเค ออกมาเดี๋ยวออกมาดิไอ้บ้าอยากยิงแล้วอยากยิงแล้วออกมาเพื่อน โอ้ผมง้างไว้รอแล้วเนี่ยออกมาสินายโอเคไหนวะไหนเสียง โอ้53 damage เชตเต็มแรงมาก แรงมาก ผู้ยิงไม่โดนเลยมันหลบแบบดิจิตอลโอ้โห เชดแรงแรงเหมือนกันครับแรงพอตัวเหมือนกันครับโอ้โหใช้ได้นะครับผมโอเค เยอะโอ้มัน โอเคมันอยู่ครับใช้ได้อยู่เจาะ เจาะโอ้สุดยอดนะครับแม่เจ๋งอยู่ครับเจ๋งอยู่ตัวอะไรวะนั่นโอ้แกะนะครับผมโอเคครับมากลับดีกว่าครับเรากลับไปทำต่อดีกว่า บ้านเราอยู่ไหนวะเนี่ยบ้านเราอยู่ทางนู้นครับโอเคโหเจ๋งอยู่ครับเจ๋งอยู่ คือแบบมันยิงได้ต่อเนื่องไงครับแบบไม่ต้องมี reload นะครับผมปัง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 เลยครับใช้ได้ครับใช้ได้ครับใช้ได้โอเค เรากลับไปที่ home อยู่ครับผม home แล้วครับบ้านแสนสุขของเรานะครับกับ fairy นะครับภูตน้อยซึ่ง ใช้มันทุก part เลยครับในการบินเพราะว่าเลือดมันเยอะดีนะครับแล้วก็มันก็ตัวเล็กด้วยครับมันบินง่ายดีนะครับผมโอเคครับผมว่าเราต้องทำฐานบัญชาการนะครับตรงนี้เพราะว่าเราจะมุดหัวอยู่ในรูต่อไปก็ไม่ได้นะครับเราเริ่มมีของเจ๋งๆนะครับโอเคครับเรามาเอาของกันดีกว่า อยู่ไหนวะแป๊บนึงนะกระเป๋าดิอยู่ในกระเป๋าไม่หนอโอเค เก็บของไม่จำเป็นไปก่อนชิบไอ้บ้าธนูมาดิ โอเคอยู่ไหนวะผมจะเอาไว้นั่นน่ะไอ้ตรงสร้างบ้านเนี่ยครับไอ้ survival อ๋อยังไงครับ instant survival นะครับผมโอเคบ้านในฝันเพียงแค่บ้านในฝันเพียงแค่คนคลิกขวาเท่านั้นนะครับโอเคเรามาลองกันดีกว่าครับผมมา survival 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 ปึ๊บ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 ตรงไหนดีหนอใกล้ๆไม่ได้ประมาณตรงนี้ชิง ชิงนะครับผมโอเคปึ้งเรียบร้อยครับบ้านในฝัน <laughs> บ้านในฝันเพียงแค่คนคลิกขวาครับโอเคกลับร่างเดิมแป๊บจึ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 ๊บอยู่ไหนหนอร่างเดิมเราโอ้โหผมว่าเราเริ่มฆ่า monster ไปเยอะแล้วครับ โอเคเอาเตียงมาครับเตียงมาเตียงมาวางไปครับมาเรียบร้อยนะครับบ้านในฝันแล้วก็เอาลืมเอาไว้นี่มาเลยดินี่ไง wooden ประตูนะครับนี่แหละบ้านในฝันของเราครับไงคลิกขวา คลิกขวาทีเดียวเท่านั้นครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปทำของกันต่อดีกว่าครับดอกไม้แป๊บนึงนะดอกไม้ผมนี่ไงเราจะเอาดอกไม้ครับไปจีบแฟนสาวครับจีบแฟน <laughs> ดอกไม้ครับเอาไปจีบแฟนนะครับผมโอเคปึ๊บปึ๊บข้าวโพดข้าวโพดกินแป๊บข้าวโพดนะครับ เผาไงเลยวะโอ้เผาเยอะพอตัวเหมือนกันครับ ถ่ายที่เนี่ยเผาเสร็จแล้วครับเร็วจังวะเฮ้ยแบ่งมาหน่อยแบ่งมาหน่อยแบ่งมาหน่อยแบ่งโอเคมันก็ใกล้เสร็จเหมือนกันนี่หว่าโอเคครับมา ผมจะทำให้หมดเลยครับได้มากี่ชิ้นครับได้มา5เม็ดครับ5เม็ดแล้วยูเรเนียมได้มา4เม็ดครับ <laughs> 4เม็ดครับผมทำอะไรได้บ้างหนอเรามาดูกันดีกว่าครับ ultimate ที่แน่ๆได้อันนี้แน่นอนครับ ultimate โอเคใช้อย่างละ2เหรอโอ้โหเปลืองพอตัวอยู่เหมือนกันครับใช้อย่างละ2ชึบชึบ แล้วก็ นี่ชึบชึบนะครับโอเควางตรงกลางเรียบร้อยครับได้มาแล้วครับ The Ultimate นะครับผมแล้วก็ทำอะไรเพิ่มได้ดีครับต้องทำอะไรเพิ่มอีกครับ หัวไม่จะเป็นครับขวานเหรอไม่ขวานก็โอเคนะ ขวานก็โอเคนะก็ขวานมาโอเคครับใช้ แบบ <laughs> ดูไม่ทันโอเคใช้ไทเทเนียม2ครับมาแล้วก็นี่1เหล็ก2ชิ้นครับขวานโอเคเรียบร้อยครับแม่ได้ขวานมาแล้วครับผมของสุดโกง4ชิ้นครับจังหวะนี้โอเค เก็บไปครับ จังหวะนี้ครับผมจังหวะนี้ครับเราก็ต้องขอบคุณ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการเนี่ยผม mod เอ็กซเรย์นะครับที่ทำให้เราหา mod อย่างง่ายดายครับผมขอบคุณ mod เอ็กซเรย์ด้วยครับผมโอเคครับมาเอ้ยเดี๋ยว ตัวบ้าอะไรวะนั่นโอ้โหน่ากลัวแป๊บนึงอยู่ตรงนั้นเหรอโอเคเดี๋ยวเราไปเคลียร์กับมันครับโอเคครับจังหวะนี้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณ mod โอ้ยลิ้นพันละ จังหวะนี้ก็ต้องขอบคุณ mod เอ็กซเรย์นะครับผมโอเคครับมาเก็บไป ผมจะเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วกันนะเพราะของที่มันน่าใช้หน่อยครับโอเคเก็บไปครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเราไปหาแฟนกันหน่อยดีกว่าครับไปหาแฟนดีกว่าครับหาแฟนนะครับจังหวะนี้แล้วพวกนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับแต่ก็ถือไว้หน่อยแล้วกันครับโอเคเรามาดูกันบ้างดีกว่าครับมันทำอะไรได้มี Efficiency 5 ครับผม Efficiency ก็คือเป็นการขุดเร็วนะครับแล้วก็ Fortune 5 เจ๋งเลยครับจาก Fortune 5 ขุดทีได้เป็น10แร่เลยมั้งเนี่ยนะครับโอเคแล้วก็มีขวานนะครับซึ่งเป็น Efficiency 5 ครับผมโอเคแต่ว่า damage นี่ damage แรงทุกอันเลยครับผมโอเคครับมา ชิงชิงทีเดียวแตกเลยเว้ยโอ้เร็วเร็วเร็วอยู่เร็วอยู่เร็วอยู่นะครับ โอเคเราไปหาแฟนกันบ้างดีกว่าครับเตรียมดอกไม้ไปเยอะๆเลยนะครับเราเดี๋ยว เราต้องมีดาบให้แฟนนะครับดาบให้แฟนดาบให้แฟนดาบเด็กแล้วกัน ดาบเด็กให้แฟนเหรอ ดาบเราไม่มีโอเคเดี๋ยวนะทำเกาะใหม่ก่อนดีลืมทำเกาะใหม่ไอ้บ้านะครับทำกางเกงมาก่อนแล้วก็ทำหมวกมาก่อนนะครับเกาะ amethyst ครับผมโอเคครับมาชึบชึบชึบนะครับ โอเคครับผมแล้วก็ทำอะไรต่อดีวะ มันก็หมดแล้วนี่ว่าไอ้บ้าเอ้ยโอเคปึ๊บปึ๊บครับชุด amethyst ครับผมรองเท้ามันยังไม่ใช่ amethyst เหรอวะทำรองเท้าแป๊บเอ้ยมันหมวกไอ้บ้าโอเครองเท้ามาครับอ่ะแล้วก็พวกนี้ก็เก็บไปครับชุดเก่าๆเราปึ๊บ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 ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ชุด amethyst มาดีหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวนะแล้วดาบมาทำยังไงนะดาบ amethyst ใช้ไม้ใช่ไหมไม้งูๆนะครับผมโอเคไม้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 นะครับแล้วก็ปึ๊บปึ๊บทำมา2ดาบครับผมเราหาแฟน2คนก็พอครับแฟน <laughs> เราหา2คนก็พอครับเราจะไม่หลายใจนะครับผมโอเคเอ้ย3คนเรามี3ดาบนี่ว่าทำหา3คนเลยครับแฟนเรานะครับผมโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับผมเราไปหาแฟนกันดีกว่าครับแฟนจ๋าอยากได้แฟนแล้วนะครับจังหวะนี้โอเค นี่ผมอัดไปกี่นาทีเลยวะอัดไปเท่าไหร่ไม่ได้ดูช่างมันแล้วกันนะครับโอเค อัดไปต่ออัดต่อเนื่องไปนะครับผมยาวๆไปครับโอเคแฟนจ๋าผมเราไปหาแฟนกันดีกว่าครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราจะบินไปครับผมในการใช้ ไม่เอาดีกว่าเดินไปธรรมดาก็ดีแล้วนะครับผม <laughs> ขี้เกียจบินแล้วครับจังหวะนี้โอเคปึ๊บปึ๊บใช่ใช่ใช่แป๊บนึงนะผมมีของ ที่ผมจะนำเสนอครับมันคือ แป๊บนึงนะครับผมลืมชื่อมันแล้วว่ะโอ้ลิ้นเริ่มพันครับลิ้นเริ่มพันโอเค อยู่ไหนวะ หายกำปึ๊บ นี่ไงครับผมฮูโรบอทครับผมโอเคครับต้องใช้ redstone ครับในการทำมันสามารถบินได้ครับผมผมมี redstone ปะวะกลับไปดูแป๊บหนึ่งนะครับมันสามารถบินได้ครับผมเป็นของที่เจ๋งเป้งเจ๋งเป้งเหมือนกันครับไอ อันนี้แหละครับโอ้โหเริ่มลิ้นพันแล้วจังหวะนี้ต้องหยุดอัดสักพักหนึ่งโอเค redstone กามเลยครับไม่มี redstone เหรอกามนะครับ redstone ไม่มี redstone มันก็เหมือนกันนี่หว่าปึ๊บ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 ดูให้ทั่วอีกทีหนึ่งโอเคในกระเป๋ามีไหม redstone ชึบ ไม่มีเลยครับ redstone โอเคครับเอาเป็นว่า เราจะไปหากันก่อนดีไหมค่อยหาแล้วกันนะผมโอเค part นี้เราขอไปหาแฟนก่อนนะแฟนจ๋าแฟนแฟนแฟนนะครับปึ๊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 บวิ่งไป วิ่งไปด้วยความเร็วสูงครับผมไปหาแฟนครับจังหวะนี้โอเคปึ๊บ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 นะครับโอ้ฝูงแมงเม่าเอ้ยไม่ใช่แมงวีเออนั่นแหละครับโอเคเฮ้ยมันตัวอะไรวะนั่นไปดูแป๊บหนึ่งคุ้นๆเหมือนเคยเห็นเคยเห็นแล้ว มันคือตัวอะไรหนอ เป็น lizard ครับผมเป็นกิ้งก่ากิ้งก่าน้ำโอเคปึ๊บ ปังไม่โดนปังเรียบร้อยครับ <laughs> triple kill ปึ้ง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  โอ้โคตรชอบธนูว่ะเออโคตรมันนะครับธนูโอเคใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ นะครับผมของนี่ใช้ได้อยู่ครับจังหวะนี้ก็ mod <laughs> เริ่มไม่ใช่ปัญหานะครับผมเพราะว่าเราเริ่มเก่งขึ้นแล้วครับจังหวะนี้โอเคเดี๋ยวนะนี่ผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรวะเนี่ยเอา dragonfly ดิเป็นได้เออ dragonfly กำมาเป็นมดอีก <laughs> เป็น Ant-Man อีกนะครับผมโอเค ตกน้ำมันว่ายน้ำไม่ได้ว่ายน้ำไม่ได้กำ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 โอเคครับ เอา fairy มาเหมือนเดิมดีกว่า โอเคผมว่าจังหวะนี้ครับเราเริ่มแบบ <laughs> พวก monster มาเริ่มทำอะไรผมไม่ได้นะครับเพราะว่าของเราเริ่มดีเลยครับของเราเริ่มโกงครับจังหวะนี้โอเคบัดดี้นาย ตัวอะไรหนอว้าวกิ้งก่าชึงเฮ้ยไม่ตายวะครับเชดเก่งเก่งอยู่เก่งอยู่แต่ว่าหลบได้ไว้เอ้ยมันกับธนูครับผมเอ้ยมันกันเยอะครับตัวนี้เอ้ยเจ๋งว่ะครับมันเลือดเยอะไม่ใช่ดิมันเกาะเยอะครับเนี่ย ผมยิงเข้าหกเองนะครับยิงเข้าหกโอเคลองตีดูทีก็เข้าหกว่ะครับไอ้พวกนี้ปล่อยไปครับว้าว lizard สวัสดีเพื่อน lizard โอเคเดี๋ยวเราไป เอา girlfriend ก่อนไอ้บ้าลืมโอเค girlfriend บ้านเราอยู่ตรงนู้นครับโอเคเดี๋ยวนะ <laughs> ลงทางเดี๋ยวโอเค girlfriend น่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ครับนั่นไงโอ้โหเยอะแยะมากมายครับเอาคนไหนดีเอาคนไหนก็มาเหอะครับ <laughs> คนไหนก็มาเหอะครับเอาต่อไปไปให้เขาใช่ปะ girlfriend บัดดีเดี๋ยวกลับล่างเดี๋ยวกลับ skin แล้วก่อนครับ skin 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 นะครับ skin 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 อ๋อติดโอเคไว้กระตุกนะครับ ไหนดูซิมีใครมั่งหนอชืบ เอาคนที่ <laughs> อยู่บนบกแล้วกันครับบัดดี้ปึ๊บปึ๊บมันให้ยังไงวะครับเดี๋ยวนะ คลิกโยนไปเหรอไม่ใช่ครับเออไม่ใช่สิ มันต้องใช้ดอกไม้สีแดงนะครับผมลืมไปโอ้โหบ้ามาเก่งเลย มันต้องใช้ดอกไม้สีแดงนะครับแป๊บนึงนะไปเอาดอกไม้สีแดงก่อนครับ ผมมีปะวะในคลัง ดอกไม้สีแดงดอกแดนดีไลออนโอเคมีนี่อยู่นี่หว่าเอาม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 าโอเคแล้วเราก็เอามาทำเป็น bone meal ครับผมดอกไม้สีแดงไม่ขึ้นดอกไม้สีแดงไม่ขึ้นเว้ยไอ้พระดอกไม้สีแดงไม่ขึ้นเว้ย ไอชิบหายกำนะครับผมโอเค ปึ๊บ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 ปีนไปเอ้ยตกน้ำไม่ได้ลืมตกน้ำไม่ได้ตกน้ำไม่ได้โอเค ได้ครึ่งหลอด <laughs> โคตรน้อยนะครับโอเค ตรงนี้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 ครับตรงนี้ปึ๊บไม่ขึ้นเลยวะครับดอกไม้สีแดงอ้าว <laughs> ได้มาตั้งดอกหนึ่งโอเคเก็บมาชึบ ชึบผมรัวๆได้ปะวะไม่ได้ดิรัวๆมันจะไม่ได้ครับผมโอเคมา ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ๋อตรงนี้ก็มีนี่ว่ะเอามา เอามาให้หมดครับโอเค อ๋อนี่ไงเจอแล้วนะครับผมตามทางก็มีนี่หว่าจะใช้บนมิวให้เปลืองทำไมวะเนี่ยเอาข้าวโพดคืนมาครับโอเค นั่นไงโอ้โหเป็นหมู่คณะเลยนะครับผมดอกไม้สีแดงซึ่งเราจะ <laughs> เอาไปจีบแฟนของเรานะครับผมเอามาให้หมดครับป้าบ มาชึบชึบไม่โดนโอเคปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับดอกไม้สีแดงของเราครับปึ๊บปึ๊บเอาไปสักรวงหนึ่งเอาไปสักรวงหนึ่งครับได้มา9ชิ้นแล้วครับผมโอเคปึ๊บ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 ชึบปึ๊บโอเคครับน่าจะพอแล้วมั้งครับ10ชิ้นในการจีบแฟน3คนพออยู่หรอกมั้งนะครับโอเคปึ๊บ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 อ่ะกลับไปที่เดิมของเราครับ <laughs> กลับไปที่เดิมของเราครับผมกลับไปตรง friend ของเรานะครับผมโอเคเฮ้ยนี่มันผู้ชายเฮ้ยไม่ใช่ผู้หญิงนะครับดอกไม้สีแดงเธอสนใจไหมเรามีของจะให้แน่ปึ๊บกลับร่างก่อนโอเค ยำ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 แปลงร่าง ชิงนะครับผมโอเคนี่เรียบร้อยครับ girlfriend ของเราครับผมโอเคครับเอาดาบไป ปึ๊ก คลิกขวาอ้าวดาบไป นะครับโอ้โหสวัสดีที่รักที่รักของเรานะครับโอ้โหเป็นไงครับด้วยความหล่อของเราครับผมนี่เป็นไงพวกความหน้าตาดีจุกนมสีชมพูด้วย ทุยโอเคพอเหอะนะครับเก็บไปเก็บไป โอ้โหเริ่มมืดแล้วว่ะเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดเริ่มมืดเดี๋ยวขอแฟนขอแฟนก่อนขอแฟนก่อนแฟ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 นคนนี้คนนี้เอาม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 าไม่ได้โอ้ยยิงเหลือเกิน <laughs> ยิงเหลือเกินเดี๋ยวแฟนคนนี้เนี่ยโอ้ไม่อ้ยอย่าตีกันเองไว้หึงหึง โอเคสองคนสองคนพอฮะสองคนพอ <laughs> แฟนหึงแฟนหึงไอ้คนนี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 ้ ที่รักที่รักเอาไปไว้อย่าตีตีเออเรียบร้อยครับเรียบร้อยเอาดาบไป เรียบร้อยครับอย่าหึง <laughs> มันหึงหรือไงเนี่ยโอเคกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านพวกนายพวกเธอกลับมาโอเคกลับมา <laughs> แฟนหึงครับผมโอเคปล่อยไปครับกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านกลับมาพวกโอเคครับมาตอนนี้เราได้แฟนมาแล้วครับผม ผมต้องข้ามน้ำไปเลยเหรอวะ ทำสะพานหน่อยไหมให้แฟนมันมาได้โอ้ช่างเถอะครับแฟนคงตามเรามาได้อยู่หรอกมั้งครับแฟนลงน้ำครับผมแฟนลงน้ำ <laughs> พาแฟนลงน้ำนะครับโอเคว่ายไปครับว่ายไปชึบชึบเราสามารถแปลงร่างครับ ตอนนี้ครับผมจะแปลงร่างครับผมเป็นเจ้าชายกบนะครับ <laughs> เจ้าชายกบของเราครับแง เจ้าชายกบเลือดสี่โอเคเจ้าชายกบนะครับปึ๊บปึ๊บทำไมกบว่ายน้ำไม่ได้วะเนี่ยไอ้บ้าเอ๋ยนะครับโอเคปึ๊บปึ๊บอือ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 โคตรเฉยชานะครับเดี๋ยวนะบ้านเราทางนู้น โอเคบ้านเราทางนู้นนี่ผมโอ้โหว่ายไปอีกไกลเลยเนี่ยแฟนตามมาเพื่อน <laughs> แฟนตามมาตามเจ้าโอ้ยยินพันตามเจ้าชายกบมาเพื่อนแฟน นะครับให้แฟนตามเจ้าชายกบมานะครับผมโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมอยากบินเลยว่ะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวแฟนตามไม่ทันครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาลิซาร์ดมาแล้วกันครับลิซาร์ดน่าจะว่ายน้ำได้นะครับผมเดี๋ยวนะหรือว่าแฟนมันว่ายน้ำตามมาได้วะอุ้ยลิซาร์ดเชดลิซาร์ดเลือดเยอะพอตัวอยู่เหมือนกันครับลิซาร์ดโอ้แต่ว่ายช้า <laughs> แต่ว่ายช้าลิซาร์ดโอเคไปต่อไปต่อนะครับผมแฟนกี่ตัววะเนี่ยกี่คนกี่3คนนะครับด้านหลังเรานะครับผมโอเคพวกเพื่อนพวกเธอน้ำมันเอนเดอร์แมวมันเป็นศัตรูของเราตั้งแต่ยุคสมัยดึกดำบรรพ์แล้วเพราะฉะนั้นมองหน้ามันดีๆจากนั้นก็ยิงแม่งเลย <laughs> นะครับไปโดนเฉยโอเคปล่อยไปครับ ปึ๊บปึ๊บพวกเธอเรียกมาสิชักช้าเหลือเกินเอ้าเดี๋ยวนะ แฟนมัน warp ได้นี่หว่าไอ้บ้าเราก็โอ๊ย <laughs> ไอเราก็ไอเราก็ว่ายน้ำมาตั้งนานเนี่ยผมโอ้โหวันนี้แมงมุมแม่อย่าเข้ามาเราต้องใช้ <laughs> เราต้องเกาะเมียกินครับดีเราก็ต้องเกาะเมียกินดิวะ ให้เมียสู้ดิครับ <laughs> โอเคช่างเถอะครับมาปึ๊บปึ๊บเราสามารถคลิกขวาที่แฟนได้ปะวะปึ๊บ ดาบอ๋อเราสามารถยึดดาบพวกเธอมาได้ไงประมาณนั้นครับโอเคโอเคกลับมากลับมากลับมาแฟนแฟนแฟนกลับมาเพื่อนแฟนโอเคครับลงมาเพื่อน ชิงลงมาลงมาลงมาพวกเธอโอเคครับ มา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 ลงมาลงมานะครับผมลงมาที่รักที่รักโอเคมาครับ3คน <laughs> ไหลใจโอเคผมก็ไปว่าพานี้ครับแล้วก็ได้ของมาพอสมควรเหมือนกันครับแล้วก็ได้พวกของอัลติเมทมาเยอะพอตัวเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ได้ ใครวะได้แฟนมา3คนนะครับก็เอาไปว่าถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมทำอะไรคลิปหน้าก็คอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะครับผมโอเคครับแล้วก็คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้านะครับก็นั่นแหละครับโอเค เอาเป็นว่าก็ต้องขอจบกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับนะครับ